หลายคนที่มีร้านค้ามีธุรกิจ ยอดขายตก เพราะสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันนี้ แต่คุณรู้ไหมคะว่ายังมีร้านค้าอีกเป็นจำนวนมาก ที่เขามียอดขายเท่าเดิม และบางครั้งยอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว และแน่นอนค่ะ ร้านค้าที่หญิงบอกไปเป็นร้านค้าบนออนไลน์ และถ้าคุณทำสิ่งนี้ยอดขายคุณจะดีขึ้นแน่นอน เพราะอะไรหญิงถึงพูดแบบนี้ เพราะนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ และไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียวนะคะ เป็นกันทั่วโลกค่ะ สิ่งที่หญิงจะบอกคุณก็คือ มันเป็นข้อดีด้วยค่ะ ถ้าคุณมีร้านค้าหรือมีธุรกิจของคุณอยู่แล้ว แล้วร้านค้าของคุณนะคะ มันยังไปอยู่ที่ออนไลน์ มันยังไปอยู่ในมือถืออีกด้วย หมายความว่าคุณก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทาง นั่นก็คือช่องทางออนไลน์ และคุณทราบไหมคะว่าที่เยอรมันณตอนนี้คนเยอรมันเองนะคะ ยังออกมาไลฟ์ยังออกมายิง ad โฆษณา ซึ่งคนเยอรมันเองอะค่ะ ปกติจะไม่ค่อยนิยมเล่นโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะไลฟ์บ้างแหละ ไม่ว่าจะยิง ad โฆษณาบ้างแหละ จากสถานการณ์นี้ค่ะ มันทำให้หญิงได้เรียนรู้ว่าคนทั้งโลกอะค่ะกำลังปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์กันอยู่ และแน่นอนค่ะ คนที่มีร้านค้าหรือคนที่มีธุรกิจบนออนไลน์ จะขายดีเหมือนเดิม และสำหรับใครนะคะที่มีคำถามสามารถเขียนคำถามไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ